สวัสดีครับเพื่อนๆ
เป็นบอร์ดของเครื่องอบผ้าแห้งยี่ห้อ BEKO นะครับคุณเจ้าของส่งมาเฉพาะบอร์ดแบบนี้เลยนะครับ
ท่านเจ้าของเนี่ยบอกว่าจิ้งจกเข้าไป5ตัว <laughs> แค่ตัวเดียวก็เอาเรื่องแล้วนะครับนี่เข้าไป5ตัวเดี๋ยวไปดูข้างล่างนะครับ อันนี้คือ ซ่อมมาแล้วนะครับ มาสภาพนี้เลยนะ ก็จะเห็นว่า จุดต่างๆนี้เป็นการช็อตแล้วก็เส้นทองแดงนี่ขาดนะ ท่านในช่างก็ได้เปลี่ยน อุปกรณ์มาตรงนี้นะครับตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น resistor น่าจะเปลี่ยนมาใหม่นะ ไดโอดแล้วก็ IC switching นะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นไดโอดหรือ Zener ไดโอดนะ คือไดโอดหรือ Zener ไดโอดเนี่ย บอร์ดบางบอร์ดเนี่ย ไม่ได้เขียนว่าเป็น D หรือ ZD D หมายถึงว่าไดโอดนะครับ ZD คือ Zener ไดโอดนะส่วนตัวนี้ก็เป็น Opto Couple นะ หม้อแปลง switching capacitor กรองกระแสอันนี้ C 300 โวลต์ C 300 โวลต์หมายถึงว่า C filter ไฟ 300 โวลต์แต่ตัวมันจะมีโวลต์มากกว่า 300 นะครับ อันนี้คือ 450 โวลต์นะ แล้วก็มีหลักต่อไฟอยู่ 3 หลักนะครับซึ่งผมก็ต้องมาดูว่า ไอ้3หลักเนี่ยมันต่อยังไงบ้างนะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะต่อเข้าไปที่พวกมอเตอร์ด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นรีเลย์นะ มีรีเลย์อยู่3ตัว หน้าที่ของผมก็คือฝั่งด้านเนี้ย อ๋ออันนี้มันก็มีรอยอยู่เนาะ คืออันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะครับถ้าเกิดจิ้งจกมันเข้ามาแล้วมันช็อตลัดวงจรอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้มันจะลามไปที่ไหนอะ แต่ที่ผมจะทำได้บ้างตรงนี้ก็คือ ไฟมันต้องจ่ายออกมาเดี๋ยวผมจะต่อดูก่อนว่าไฟมันจ่ายออกมาหรือยัง แต่ถ้าจะให้ดูเบื้องต้นนะครับเท่าที่ผมไล่ดูแล้วเนี่ย ไฟน่าจะจ่ายออกมาไม่ได้นะครับ ทำไมนะเหรอ เพราะว่า อย่างเช่น ลายตรงนี้นะครับ ลายหมายถึงว่าเส้นทองแดงนะ จุดนี้มันจะต้องต่อเข้ากับตรงนี้ด้วยอันนี้ก็ไม่ได้ต่อไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อไฟเข้าแล้วก็เปิดดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง ตรงนี้นะครับไฟจะต่อเข้าที่2เส้นนี้นะครับ ลายกับนิวตันจะต่อเข้า2เส้นนี้ส่วนเส้นนี้จะเป็นเส้นกราวนะครับ ที่จะต่อลงโครงหรือตัวถังของเครื่องซักผ้า รู้ได้ยังไงนะครับ ก็คือผมจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ จุดตรงนี้ มันจะมี capacitor 2ตัวก็คือตัวนี้ กับตัวนี้ที่ต่อร่วมอยู่ด้วย นะเพราะฉะนั้น ตรงนี้จะถูกต่อลง ground หรือโครงเครื่องนะครับ ถ้าเราหงายขึ้นมาดูนะครับ อันนี้คือขาของตัวเสียบ อันนี้คือขา capacitor นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ มีแค่นี้นะครับ ก็คือจุดนี้ต่อกับ capacitor 2ตัว เพราะฉะนั้นจะไม่ใช่จุดที่ต่อกับไฟแน่นอนนะครับ จะเป็นจุดที่ต่อกับ ground ส่วน 2 จุดนี้เป็นจุดที่ต่อกับไฟ AC line กับ neutral รู้ได้ยังไงนะครับ นี่คือเส้นด้านขวานะครับ เส้นด้านขวาเนี่ยมันจะถูกต่อนะมาเข้า capacitor นะครับซึ่งก็คือขาลบนะครับ ส่วนขาด้านซ้ายนะครับ จะต่อมาผ่าน R นะครับ R 22 โอห์ม 22 หรือ 33 นี่แหละนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ต่อมาผ่าน R แล้วก็มาผ่านไดโอด 2 ตัวอนุกรมกัน rectify ไฟ AC เป็นไฟ DC ก็มาต่อเข้ากับขาบวกของ capacitor นะครับ เพราะฉะนั้น 2 จุดนี้คือไฟเข้า อันนี้เป็นสายดินนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อเลยนะครับ เราดูว่าไฟมันออกไหม เช่นเดิมนะครับ คือเครื่องผ่านช่างมาแล้วก็เราไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ผมก็จะใช้แต่วัตต์มันเยอะหน่อยนะครับ 200 วัตต์ ใช้ตัวนี้เป็นปลั๊กโหลดเพื่อใช้ในการซ่อม เมื่อซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราค่อยเสียบตรงๆนะครับ ก็ใช้สายไฟนี่แหละครับ บัตรกรีนะบัตรกรีเข้า 2 ตัวด้าน 2 ตัวด้านนี้นะครับ ก็บัตรกรีไปเลยนะ ไม่มีอะไรมากนะถ้ามันมีอะไรผิดปกติหลอดมันก็จะช่วย save นะครับ คือสำหรับผมนะครับ การใช้ปลั๊กโหลดนี่ก็คือ ใช้ในกรณีที่เราซ่อม switching นะหลังจากที่ switching ทำงานแล้วหน้าที่ของมันก็หมดนะครับต่อเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กเลยนะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บ เราตั้งมิเตอร์เข็มไว้ที่ 1,000 โวลต์ เนื่องจากว่าจะวัดไฟ 300 โวลต์นะครับ 300 โวลต์ตรงไหนก็คือที่ capacitor นะตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นไฟต้นทางนะถ้าตรงนี้มีถึงจะมีไฟมาให้กับชุด switching ทำงานเพื่อจ่ายไฟออกมาเลี้ยงพวกชิปต่างๆนะครับ พวกชิปต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเบื้องต้น 300 โวลต์จะต้องมีก่อนนะวัดที่ขาบวกและก็ลบของ capacitor เลยนะครับ แล้วก็เอาเบรกเกอร์ขึ้น นิ่งสนิทนะครับ ไม่มีแรงดันไฟฟ้าใดๆขึ้นมาเลยนะ หลังจากนั้นก็ลองวัดไฟ AC ดูซิ AC เข้าไหม AC เข้ามานะครับ นะ <coughs> ถ้าแบบนี้เราก็ ดูวงจรนะตรวจสอบวงจรจาก AC เข้ามาหาตัวไดโอดนะครับ ไฟลบเนี่ยมันจะวิ่งไปตรงๆอ่ะ ลบอันไหนนะครับก็คือด้านขวามือนะครับ มันจะผ่าน เส้นทองแดงนะครับ วิ่งมาหาขั้วลบของ capacitor โดยตรง อีกด้านหนึ่งนะครับ มันจะผ่าน ตัวต้านทาน 22 หรือ 33 โอห์มผมมองไม่ชัดเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นส้มๆนะ ส้มๆดำทองนะถ้าส้มๆดำทองก็ 33 โอห์ม ผ่าน R ก่อน พอผ่าน R ปุ๊บ ก็จะมาเข้าไดโอด2ตัว ถึงจะมาเข้าที่ capacitor นะเป็นไฟ DC เพราะระหว่างเนี้ยมันจะต้องมีตัวเสีย ซึ่งตัวที่เรา พุ่งเป้าไปที่มันมากที่สุดก็คือตัว resistor นะอันดับแรกเลยนะครับ ก็คือเล็งเป้าไปที่ตัว resistor ก่อน จริงๆแล้วใช้วิธีเช็คเย็นเหมือนที่ผมทำก็ได้ ผมเช็คแล้วแหละนะครับแต่คราวนี้ว่าจะให้เพื่อนๆดูวิธีการนะ อันนี้เป็นวิธีการเช็คอีกแบบหนึ่งนะครับจะเช็คเย็น วัดโอห์มไล่ดูก่อนก็ได้หรือจะ วัดไฟแล้วก็ไล่ตรวจสอบหาตัวเสียก็ได้นะ มิเตอร์เข็มก็ ใช้ดีนะครับ มิเตอร์ดิจิตอลบางคนก็บอกว่าง่ายแต่พอทำจริงๆก็งง เรา zero โอห์มสักหน่อยนะครับแล้วก็วัด ที่ R นะครับ มันไม่หือไม่อือเลยนะ ตรงนี้นะครับ เข็มมิเตอร์ไม่กระดิกเลย ก็คือ R มันขาดนะ เบื้องต้นนะครับผมจะต่อ R เปลี่ยน R ตัวนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยมาดูว่า มีจุดหนึ่งนะครับ ผมจะต้องต่อให้มันเรียบร้อยก็คือจุดนี้นะครับ จุดที่ การต่อวงจรไม่สมบูรณ์ตรงนี้ จุดอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ใส่33แล้วกันนะ ตรงนี้เส้นวงจรมันเล็กนิดเดียวเองนะครับ แต่ว่าผมใช้สายเส้นใหญ่ในการต่อนะ ก็คือมันขาดตรงนี้นะครับ มันเล็กมากนะมันบัดกรียากแล้วก็บัดกรี ต้นทางตรงนี้จุดตรงนี้กับปลายทางนะครับ ซึ่งมันจะมีจุดให้เราบัดกรี นะ แต่ว่าสายเนี่ยผมจะลองดูก่อนนะครับ สายเส้นใหญ่หน่อย แล้วก็ resistor เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนเข้าไปนะครับ ค่าตรงไม่มีนะผมจะใช้แค่22โอห์มนะครับ ทางนี้ก็คือเพื่อจะได้รู้ว่าบอร์ดตรงนี้มันจ่ายไฟได้หรือไม่ เดี๋ยวถ้าจ่ายได้แล้วมันมีอะไรเสียเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมนะครับ คือถ้าเราจะรอให้มันตรงทุกอย่างบางทีเสียเวลานะครับ จากนั้นก็ถ้ามัน work เราค่อยเปลี่ยนตรงตามค่ามันนะครับ ขั้นตอนตรงนี้ก็คือแก้ไขไป2จุดนะครับ จุดแรกก็คือ resistor นี่ขาดนะครับ ใช้ค่าใกล้เคียงใส่ มันเป็น R ผ่านไฟนะครับ ไม่ใช่ R แบบที่จะต้องใส่ค่าตรงเป๊ะตรงเป๊ะอะไรนะฮะ ใกล้เคียงได้นะส่วนตัวนี้ที่ขาดก็ต่อแล้ว จากนั้นจุดอื่นๆเนี่ย ก็ ตรวจดูแล้วที่เขาต่อไว้นะครับ ก็เหลือ IC นะครับ IC switching เนี่ยเรามาเช็คดูว่ามันช็อตไหมวิธีเช็คช็อตก็คือ มันจะมีขาที่อยู่ขาเดียวนะครับ ขาเดียวเราเว้นไว้นะครับตรงนี้นะ ขาเดียวแล้วก็เว้นตรงนี้จะเป็นไฟบวกนะครับ ที่เหลือ4ขา ด้านนี้2อีกฝั่ง2เนี่ยมันจะเป็น ลบนะครับ ตรงนี้นะครับ2ขาด้านนี้กับ2ขาด้านนี้ที่เขาต่อรวมกันเนี่ยมันจะลงไปที่ลบส่วนขาเดียวตรงนี้นะครับ ส่วนขาเดียวตรงนี้มันจะต่อกับไฟบวกนะครับ ซึ่งไฟบวกตัวนี้มันจะผ่านขดลวดก่อนนะ ขดลวดตัวนี้นะครับ นี่นะครับเข้าขาขดลวดผ่านขดลวด ก็มาต่อกับ ขั้วบวกของไฟ300โวลต์นะ ที่ capacitor นะ วิธีวัด IC ช็อตไม่ช็อตวัด ที่ขาไฟบวก300กับขาลบนี่แหละนะครับ เป็นการเช็คคร่าวๆแหละนะครับ ไฟบวกเข้าขานี้ ฝั่งนี้เป็นลบเราก็วัดที่ขาบวกกับลบนะครับ ตรงนี้มันขึ้นจังหวะนี้มันขึ้นมาที่ประมาณ8โอห์มแล้วก็ สลับสายสีดำกับสีแดงนะครับ ครั้งนี้มันขึ้นนิดนึงนะครับอันนี้ก็ยังสรุปไม่ได้แต่ว่าไม่น่าจะช็อตนะ เดี๋ยวเสียบเลยนะ วัตต์มันสูงเกินนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ใส่แค่60วัตต์นะ หลอดเดียวหลอดแรกนี้นะครับ หลอดแรกนี่จากเดิม200วัตต์นะวัตต์มันเยอะเกินนะครับ คือตรงนี้มันแค่เอาไฟมาเลี้ยงพวก IC แล้วก็รีเลย์นะครับ เพราะฉะนั้น กระแสมันจะไม่เยอะคือวัตต์มันไม่เยอะ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นหลอด60วัตต์พอนะครับ ดูนะครับว่าจะมีผลอะไร โอ้โห เอ๊ะทำไมมันช็อตขนาดนี้ ตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ คือเราไม่ใช่มือหนึ่งเนี่ยถ้าเรามือหนึ่งเราก็จะดูออกว่า จุดไหนเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับไดโอดตรงนี้นะที่มัน arc ช็อต ไดโอดต่ออนุกรมกับ R 1 กิโลเหรอ จุดนี้นะครับที่เขาพันไว้นะ ไดโอดกับ R คือจุดนี้ที่มันไหม้เนี่ยนะครับ เขาน่าจะต่อผิดไว้นะ อันนี้คือวงจรที่เขาต่อแล้วผมลอกออกมานะครับ หมายถึงว่าตามที่เขาต่อไว้แล้วก็เขียนวงจรออกมา ฝั่งด้านนี้คือไฟ300โวลต์ที่มาจาก วงจร Rectify นะตัวนี้เป็น C filter C ตัวใหญ่นะครับหรือ C ไฟ300นะ ตัวใหญ่นี้นะครับ ที่เห็นคือตัวต้านทาน 3.9 โอห์มตัวนี้นะครับต่อลง ground เลยนะ capacitor กับ R ตัวที่มัน arc การ arc เกิดจาก R ตัวนี้นะครับไหม้ทะลุเดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูนะตอนนี้ผมยังไม่ถอดตัวนี้คือตัวที่ไหม้นะครับเดี๋ยวผมจะ mark ไว้ให้ ถ้าเราดูนะครับ300โวลต์เจอ R 3.9 โอห์มลง ground เลยเนี่ยมันน่าจะไหม้ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ไม่ไหม้สาเหตุที่ไม่ไหม้เพราะว่ามันขาดนะครับโอห์มต่ำตัวเนี้ยถ้าเจอไฟ300โวลต์อย่างเงี้ยไม่เหลือนะครับ แต่มันขาดนะขณะที่ C เนี่ยไฟ DC จะไม่ผ่านไม่มีผลนะครับ ไฟ300โวลต์วิ่งผ่านขดลวดหม้อแปลงเจอไดโอดก็ผ่านได้ใช่ไหมครับพอไดโอดมาปุ๊บก็มาผ่าน R 1 กิโล ก็ลง ground นะวิ่งตัวนี้เพราะฉะนั้น R ตัวนี้ก็เลยไหม้ arc ปับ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 นะครับส่วน IC เนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะครับ ไม่รู้ชะตากรรมเหมือนกัน นะซึ่งการต่อเนี่ยไม่ถูกต้องแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะสอบถามดูเพราะจิ้งจกต้องโทษจิ้งจกนะ อันนี้คือ R ที่มันไหม้นะครับ ขณะที่ไดโอดเนี่ยไม่พังนะครับ ไดโอดยังใช้งานได้นะตามที่วัด ขณะที่ resistor 3.9 โอห์มนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ขาดนะ 3.9 โอห์มเราตั้งคูณ1นะครับ คือถ้าขาดมันก็จะไม่ขึ้นเลยนะ ไดโอดปกติ นะขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับ จังหวะอีกด้านหนึ่งเราก็ปรับไป10กิโลเลยก็ได้วัดดูมันรั่วหรือเปล่านะครับ มิเตอร์เข็มมันดีตรงที่มันวัดรั่วไม่รั่วได้นะ ปกตินะครับปรับ 10K วัด bias กลับนะ เข็มมิเตอร์ไม่กระดิกก็คือดี ขณะที่ 1K ตัวนี้ ไม่นะครับ ตัวต้านทานพวกนี้บางทีไหม้ ถึงแม้จะไหม้นะครับ มันก็ยังไม่ขาดก็มีนะเดี๋ยววัดดูนะครับแต่ว่า เราก็ควรที่จะเปลี่ยนนะครับ อันนี้วัดเอาค่าแน่นอนก็ต้อง 0 โอห์มนะครับ 1 กิโล ยืดค่านะครับ ค่ามันยืดขึ้นมา จาก 1 กิโลขึ้นมา 3 กว่า ตัวนี้มันขาด มันก็เลยไม่ไหม้ <laughs> ไม่ไหม้นะขณะที่ไดโอดปกติไฟ300โวลต์ก็ไหลผ่านไดโอด R ตัวนี้ต่อลง ground ก็คือต่อกับนี่แหละนะครับลง ground ก็คือลงกับลบ กระแสวิ่งจากบวกไปหาลบ ก็เหลือแค่1กิโลมันก็ไหม้นะครับ ผมคิดว่าไอ้ตรงนี้น่าจะผิดนะตรงนี้นะ แค่ตัดวงจรตรงนี้ไม่ต่อนะครับ อันนี้ก็ใส่ตามเดิม เดี๋ยวมาดูว่ามันจะ work ตามที่ผมเห็นไหมนะครับ ตามที่ผมดูไหม ตัวนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็คือ R 2 ตัวนะครับ ตามที่มันไหม้นะไดโอดตัวเดิมนะ ไดโอดไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ใช้ตัวเดิม แล้วก็ตัวต้านทาน 1 กิโลโอห์มแล้วก็ 3.9 เนี่ยผมไม่มีนะ ผมใส่ 3.3 แทนนะ ค่าใกล้เคียง เมื่อสักครู่เนี่ยผมเปิด นะครับ ลองเสียบแล้วก็เปิดดู มันร้องปรี๊ดนะ เหมือนจะติดนะครับ เหมือนจะติดนะ ดูนี้นะครับ นะ มีไฟแวบขึ้นมา แล้วก็ดับไป เดี๋ยวกดอีกไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ capacitor เนี่ยเราจะวัดไฟนะ ดูว่าไฟมันออกมาแล้วมันหายไปเลยไหม เนี่ยครับ ไฟมันสวิงเห็นไหม ไฟมันขึ้นมาแค่3โวลต์นะ ไฟมันต้องมากกว่านี้นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยน อุปกรณ์เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะ จุดนี้นะครับ 3.9 โอห์ม ซึ่งถ้าดูจากวงจรนะครับ วงจรทั่วๆไปนะ ที่เขาใช้ระบบ switching นะครับ แล้วก็มีการจัดวงจรลักษณะนี้ เขาจะใช้ตัวต้านทานตรงนี้เป็น100กิโลขึ้นไปนะครับ ผมก็สงสัยอยู่นะครับ มันอาจจะเป็น 390 กิโลก็ได้ แต่เนื่องจากว่าผมหาไม่มีนะ ผมก็เลยใส่ R 340 กิโล 1% เข้าไปแทนนะครับ ส่วนตรงที่ต่อผิดพลาดเนี่ยผมก็แก้ไขแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะผิดพลาดนะครับ นี่เป็นวงจรที่เขียนออกมาใหม่นะครับ ก็คือตรงเนี้ยเดิมเขาใส่ตัวต้านทานตรงนี้ไว้ 3.9 โอห์มเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น 340 กิโล C ตัวเดิมแล้วก็ R 1 กิโลเท่าเดิมนะครับ ซึ่งตัวเดิมนั้นขาดนะจากการเปิดทดสอบนะครับ วงจรที่ต่อผิดไว้ทำให้ R ตัวนี้ขาด ช็อต spark ทะลุเลยนะครับ ไดโอดตัวเดิมนะครับ IC ตัวเดิม อันนี้คือวงจรเดิมนะครับ เพื่อนๆคงเห็นแล้วนะครับ นี่คือวงจรเดิมก็คือ ตัวต้านทาน 3.9 โอห์มเนี่ยต่อคอมกับ capacitor ก็คือต่อไฟบวกลงกาวเลยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ขาดทันทีนะครับ ขณะที่ตัว resistor นะครับ ต่อแบบนี้ลงกาว ไฟ300โวลต์ก็ผ่านขดลวดผ่านไดโอดผ่าน R 1 กิโลลงกาว ตัวนี้ก็พังนะครับ อันนี้คือเดิมที่เขาต่อไว้นะ คราวนี้ก็เรามาทดสอบนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เปลี่ยน R ตัวนี้เป็น 33 โอห์มนะครับ ตัวนี้ยังใช้ 22 โอห์มอยู่นะ แต่ว่า R 33 โอห์มนั้นผมซื้อมาแล้วนะครับ ซื้อมาแล้วนะครับ 33 โอห์ม เดี๋ยวเรามาเสียบทดสอบดูนะครับ นะเสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บ เครื่องก็บอร์ดก็ทำงานนะครับ แต่นี้ว่าผม ไม่สามารถไปทดสอบอย่างอื่นได้นะครับ ถ้าเราบิดตรงนี้ก็ เปลี่ยนแปลงนะครับ โปรแกรมอะไรได้นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ไม่เคยใช้จริงๆนะครับ ส่วนปุ่มอะไรต่างๆนี่ก็กดได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่มีผลนะ ตามนี้นะครับ อันนี้ก็ น่าจะโอเคแล้วนะครับโดยเปลี่ยน R 22 โอห์มเป็น 33 โอห์มให้เรียบร้อยนะครับ ในการแก้ปัญหานะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาจริงๆนะครับ อิเล็กทรอนิกส์ถ้าเราตันเราเขียนวงจรออกมานะครับจากวงจรที่เราประสบอยู่ ถ้าผ่านคนแก้ไขมาเนี่ยไม่ว่ากรณีใดนะครับ มันอาจจะผิดพลาดก็ได้นะหรือถ้าหากไม่มีการแก้ไข เราก็จะเห็นว่าวงจรมันเป็นแบบไหนทำงานยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ หาสาเหตุแล้วก็แก้ไขนะครับที่ดีที่สุดถ้าเราเจอลักษณะแบบนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ